สี่โลหูงอนไก่จะหมออะย่าไม่ติ่งเนื้อคุกขาชดเยีเ่ยมวันเย่จะยาจุปนทันยุ่งเงี่ยไฟอะอาจต้องจะหมอโทษตัวหมังกะอูจะหมอตัวยาอูก็ไมเมเน่น่าจะเป็น โรคหูดงอนไก่อะผูดงอนไก่เน่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสหลังจากทุลับเชื้อแน่จะไมยก้อนเนื้อเรียบๆไฟผิวขูกคะหั้งจังดอกกระลำจะไมยสีชมพูไฟสีน้ำตาลยังไม่เยจแจบางคนเน่อาจจะหมายว่าเนีนียมุดๆจะเจ้น,น,จนนะสามารถเป็นตู้ทางจ่องตอนเฉาเสียตอนโลวง อีลักษณอิงหายเนอยโดยหนงเดียที่ติ่งเนื้อเม่ตุงคุณเมียิดเตียเตี้ยไฟเมียนแจโลโ,โอบตุงนั้นติ่งเนื้อที่เป็นโองเจนอนินอาจจะติดเมิงกับน้ำตองตุโอตุงจับก้อนติ่งเนื้อโอหลิวตุงหนมกับน้าชาวเมียนโอสำคัญนัานตุงไม้หิยุ่งชจ่า,ชาโอ